สวัสดีค่ะทุกคน Ciao a tutti, come state oggi? State bene? Io sto bene. วันนี้นะคะอยากจะพาทุกคนมาเรียนรู้จักนะคะคำว่าล้อเล่นนะคะล้อเล่นหรือพูดเรื่องตลกนะคะ หรือทำเรื่องตลกอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ในภาษาอิตาเลียนนะคะ เขาจะใช้คำว่า scherzare นะคะคำนี้มันมาเป็นคำกริยานะคะคำเต็มก็คือ scherzare แต่ถ้าหากว่าเราจะบอกว่าฉันล้อเล่นเราก็ไปผันแล้วกันนะคะ scherzo ใช่ไหมคะ scherzo tu scherzi อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็ไปผันเอาเองก็แล้วกันนะคะ แล้วคราวนี้เวลาเราอ่าบอกว่าฉันกำลังพูดล้อเล่นนะคะ ปกติเราก็จะมาใช้ในรูปของ gerundio นะคะ ก็จะใช้เป็น stare บวกด้วยคำกริยาในรูปของ gerundio นะคะ ก็จะกลายเป็น sto scherzando นะคะคำนี้เราจะได้ยินบ่อยมากนะคะ ว่าฉันกำลังล้อเล่นอยู่ หรือฉันพูดเล่นอะไรเงี้ยนะคะ ก็คือแบบพูดไม่ได้จริงจังหรือทำอะไรไม่ได้จริงจังเนาะโอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ไปผันเอาเองนะคะ sto scherzando ก็คือฉันกำลังพูดล้อเล่น stai scherzando ใช่ไหมเวลาเราถามว่าเธอพูดเล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะแบบถ้าหากว่าเผื่อมีคนแบบเออชวนเราไปนู่นมานี่หรือ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราคิดว่าแบบเออเขาพูดไม่ไม่จริงอะนะแบบพูดล้อเล่นอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถที่จะถามเขาได้ว่า stai scherzando ใช้รูป gerundio นะคะ ว่าเธอกำลังล้อเล่นอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะโอเค เพราะฉะนั้นเอาไปใช้ให้เป็นค่ะ